สำนักงานศาลปกครองร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้รับอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง จากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพบประชาชน ดำเนินรายการโดย นางสาวพรนภาบุญยฤทธิ์ สำนักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศาลปกครอง ศาลปกครองความเป็นธรรมคือภารกิจของเรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนค่ะทางเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาดครอบคลุมพื้นที่76จังหวัด421สถานีทั่วประเทศค่ะเราจะได้พบกันนะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.กับข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองค่ะ คุณผู้ฟังคะเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าผู้ที่เป็นข้าราชการนั้นไม่ว่าจะเป็นข้าราชการประเภทใดก็ตามค่ะหากดำรงตำแหน่งนะคะด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีวินัยนะคะก็ย่อมที่จะมีสถานะที่มั่นคงและมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานตามลำดับค่ะเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีโอกาสใดๆเลยนะคะที่จะถูกปลดออกหรือว่าไล่ออกจากราชการได้ค่ะ แต่แน่นอนนะคะว่าในระบบข้าราชการนั้นนะคะก็จะมีโครงสร้างการทำงานที่ใหญ่มากมีลำดับขั้นตอนและการบังคับบัญชาหลายชั้นค่ะการเลื่อนเงินเดือนนะคะก็จะเป็นไปทีละเล็กทีละน้อยค่ะอาจจะทำให้หลายครั้งหลายคราวนะคะผู้ที่ทำงานราชการก็อาจจะเกิดความท้อถอยเบื่อหน่ายอยากจะลาออกไปประกอบอาชีพอื่นก็ได้นะคะแล้วก็ตัดสินใจลาออกจากการเป็นราชการไปนะคะและประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะเมื่อได้ตัดสินใจลาออกจากราชการแล้วนะคะแต่ว่าอยากจะขอกลับเข้ามารับราชการใหม่ในหน่วยงานเดิมตำแหน่งหน้าที่เดิมค่ะจะสามารถทำได้หรือเปล่านะคะแล้วก็หลักเกณฑ์การพิจารณาในเรื่องนี้เป็นอย่างไรค่ะหากหน่วยงานนะคะได้พิจารณาแล้วแล้วก็มีคำสั่งว่าไม่สามารถที่จะรับกลับเข้ารับราชการได้เนี่ยสามารถที่จะยื่นฟ้องต่อศาลปกครองได้หรือเปล่านะคะซึ่งวันนี้ค่ะทางรายการของเราค่ะได้รับเกียรติจากท่านจำกัดชุมพลวงศ์ท่านรองอธิบดีศาลปกครองกลางนะคะท่านได้หยิบยกตัวอย่างคดีปกครองในเรื่องนี้มาพูดคุยกับเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับคุณเบิร์ตครับและสวัสดีไปยังท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
ค่ะท่านคะคนส่วนใหญ่นะคะก็จะตัดสินใจค่ะเข้ามาทำงานราชการนะคะแล้วก็อยากจะรับราชการต่อไปเรื่อยๆจนถึงวันเกษียณอายุราชการค่ะแล้วก็น่าจะมีส่วนน้อยเท่านั้นนะคะท่านที่อยากจะขอลาออกจากราชการก่อนวันนั้นค่ะ
ครับผมเองก็คิดเหมือนคุณเบิร์ตนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคงต้องเรียนคุณเบิร์ตแล้วก็คุณผู้ฟังอย่างนี้ครับว่าเหตุผลในการที่ข้าราชการบางท่านขอลาออกจากราชการนั้นอาจจะไม่ใช่เพราะว่าเกิดความเบื่อหน่ายหรือว่าท้อถอยหรืออะไรทำนองนั้นอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บางท่านก็อาจลาออกเพราะว่าการเจ็บป่วยหรือว่ามีปัญหาทางด้านสุขภาพหรือว่าอาจจะลาออกเพื่อไปลงสมัครรับเลือกตั้งหรือไปดำรงตำแหน่งทางการเมืองอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้ครับคุณเบิร์ตครับ แต่ก็แน่นอนครับว่าไม่ว่าจะขอลาออกจากราชการไปด้วยเหตุผลใดก็ตามหากว่าอยากจะขอกลับเข้ามารับราชการอีกครั้งนั้นก็มีโอกาสและความเป็นไปได้ครับที่จะได้กลับมาโดยที่ไม่ต้องสอบแข่งขันคัดเลือกเหมือนกับกรณีที่เพิ่งเข้ามารับราชการใหม่นะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ
เพียงแต่ทุกคนนั้นจะต้องผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติลักษณะต้องห้าม ประวัติการรับราชการที่ผ่านมาและก็หลักเกณฑ์ต่างๆที่เป็นมาตรฐานทั่วไปที่กพ.กำหนดครับ
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งหลักเกณฑ์เฉพาะหน่วยงานที่ขอกลับเข้ารับราชการด้วย
ค่ะ
แต่ถึงจะไม่ต้องสอบแข่งขันเข้ามาใหม่ การขอกลับเข้ามารับราชการอีกครั้งนั้นก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายก็ได้ครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะท่านคะแล้วกรณีตัวอย่างคดีปกครองที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะแน่นอนว่าเป็นกรณีของการขอกลับเข้ามารับราชการของข้าราชการในสายงานไหนแล้วเพราะอะไรคะท่านถึงเป็นคดีเข้าสู่การพิจารณาของศาลปกครองได้คะ
คดีตัวอย่างครับคุณเบิร์ตครับที่เราจะคุยกันในวันนี้เป็นกรณีของข้าราชการตำรวจครับ
ค่ะ
โดยคดีนี้ทางผู้ฟ้องคดีนั้นฟ้องว่าผู้ฟ้องคดี ได้ขอลาออกจากราชการเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2550 โดยในขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับหมู่
ค่ะ
งานป้องกันและปราบปรามที่สถานีตำรวจภูธรแห่งหนึ่งครับ
ค่ะ
สาเหตุของการลาออกก็คือเพื่อไปประกอบอาชีพส่วนตัวแต่หลังจากนั้นครับคุณเบิร์ตหลังจากนั้น4 ปีในปีพ.ศ. 2554 ทางผู้ฟ้องคดีก็ได้ยื่นคำขอกลับเข้ารับราชการตำรวจต่อสถานีตำรวจภูธรแห่งเดิมนะครับ สถานีตำรวจภูธรแห่งนั้นก็ได้มีหนังสือเสนอต่อผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพื่อพิจารณากรณีการขอกลับเข้ารับราชการของผู้ฟ้องคดีครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจารณาแล้วเห็นว่า
ค่ะ
แม้ผู้ฟ้องคดีจะไม่เป็นผู้ที่มีลักษณะต้องห้ามตามข้อ 2 ของกฎกตร.ว่าด้วยคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของการเป็นข้าราชการตำรวจพ.
ค่ะ
ศ. 2547 แต่หลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ตามหนังสือตร.ที่ 06.33/1520 ลงที่ 1 มีนาคม 2544 ได้วางหลักเกณฑ์และวิธีเกี่ยวกับการบรรจุข้าราชการตำรวจที่ออกจากราชการไปแล้วและขอกลับเข้ารับราชการว่า ให้พิจารณาโดยเคร่งครัดเท่าที่จำเป็น เพื่อประโยชน์แก่ทางราชการอย่างแท้จริงเท่านั้น
ค่ะ
โดยให้พิจารณาจากคุณวุฒิความรู้ความสามารถของผู้สมัครตำแหน่งที่จะบรรจุแต่งตั้ง อัตราเงินเดือนที่ใช้รองรับการดำเนินการ รวมทั้งสถานภาพกำลังพลของหน่วย และให้เสนอได้เฉพาะผู้สำเร็จการศึกษาปริญญาเกียรตินิยมทุกสาขาวิชา
ค่ะ
จากสถาบันการศึกษาที่กพ.รับรองทั้งในและต่างประเทศ
ค่ะ
หรือผู้มีคุณวุฒิหรือมีความรู้ความสามารถพิเศษจริงๆซึ่งไม่สามารถสรรหาด้วยวิธีปกติ และข้าราชการตำรวจขาดแคลน ผู้มีความรู้ความสามารถพิเศษนั้นๆเช่น ผู้มีคุณวุฒิทางแพทยศาสตร์ ทางเภสัชศาสตร์ทางการบินการตรวจพิสูจน์และเก็บกู้วัตถุระเบิด และหากไม่บรรจุผู้มีคุณวุฒิหรือผู้มีความรู้ความสามารถดังกล่าวนั้น จะทำให้ราชการของหน่วยงานนั้นเสียหายเป็นอย่างมาก
ค่ะ
ซึ่งกรณีของผู้ฟ้องคดีนั้น ปรากฏข้อเท็จจริงว่าเป็นผู้มีคุณวุฒิมศ.3 และหลักสูตรนักเรียนพลตำรวจ จากโรงเรียนตำรวจนครบาลรุ่นที่
ค่ะ
53 ซึ่งไม่ได้เป็นผู้มีคุณวุฒิหรือเป็นผู้มีความสามารถพิเศษตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดไว้แต่อย่างใด ประกอบกับผู้ฟ้องคดีมีอายุ 50 ปีแล้ว หากกลับเข้ามารับราชการตำรวจก็ไม่ถือว่าเป็นประโยชน์แก่ทางราชการเท่าที่ควร
ค่ะ
นอกจากนี้ขณะยื่นคำขอนั้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีอัตราเงินเดือนอยู่อย่างจำกัดครับ จำเป็นต้องสงวนไว้สำหรับการรองรับการสรรหาบุคคลตามแผนที่ได้จัดทำไว้
ค่ะ
จึงอยู่ในหลักเกณฑ์ที่ให้ระงับการดำเนินการได้โดยไม่ต้องเสนอสำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาสั่งการ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจึงเห็นควร ระงับการดำเนินการโดยพิจารณาไม่รับผู้ฟ้องคดีกลับเข้ารับราชการตำรวจครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะท่านคะแล้วหลังจากนั้นค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดค่ะได้มีหนังสือแจ้งให้กับผู้ฟ้องคดีทราบผลการพิจารณาอย่างนั้นใช่ไหมคะท่าน
ยังครับคุณเบิร์ตยังไม่ได้แจ้งโดยทันทีครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้ก็เนื่องจากอำนาจในการพิจารณาสั่งการอยู่ที่หน่วยเหนือครับก็คือผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคนะครับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจึงได้มีหนังสือตำรวจภูธรจังหวัด
ค่ะ
ส่งเรื่องขอกลับเข้ารับราชการตำรวจของผู้ฟ้องคดีให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีในคดีนี้นะครับ
ค่ะ
เพื่อพิจารณาสั่งการ ซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคได้พิจารณาแล้วมีคำสั่งว่าเห็นควรระงับการดำเนินการ ตามที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจารณามีความเห็นเสนอ และส่งเรื่องคืนตำรวจภูธรจังหวัดดำเนินการแจ้งผู้ฟ้องคดีต่อไปครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะค่ะ
ทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคจึงได้มีหนังสือแจ้งเรื่องการขอกลับเข้ารับราชการตำรวจของผู้ฟ้องคดี ต่อผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพื่อทราบ
ค่ะ
และแจ้งผู้ฟ้องคดีทราบคำสั่ง ผู้ฟ้องคดีได้มีหนังสืออุทธรณ์คำสั่งระงับการดำเนินการไม่รับผู้ฟ้องคดีกลับเข้ารับราชการดังกล่าว ต่อผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคครับ
ค่ะ
ต่อมาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคได้มีหนังสือแจ้งความเห็นว่าเมื่อ ผู้บัญชาการหน่วยงานต้นสังกัดของผู้ฟ้องคดีก่อนออกจากราชการ ได้พิจารณาแล้วเห็นควรระงับการดำเนินการ ไม่รับผู้ฟ้องคดีกลับเข้ารับราชการ ดังนั้นจึงให้ส่งเรื่องคืนไปยังตำรวจภูธรจังหวัดที่พิพาททราบ และให้พิจารณาทบทวนอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
ต่อมาทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดที่พิพาทได้มีหนังสือ ตำรวจภูธรจังหวัด แจ้งผลการพิจารณาทบทวนเรื่องดังกล่าวต่อผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ค่ะ
ว่าเห็นควรระงับการดำเนินการโดยพิจารณาไม่รับผู้ฟ้องคดีกลับเข้ารับราชการ ตามการพิจารณาเดิมก่อนหน้านี้ ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคนะครับพิจารณาแล้วเห็นควรระงับการดำเนินการตามที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจารณามีความเห็นเสนอมานะครับ
ค่ะ
และส่งเรื่องคืนให้ตำรวจภูธรจังหวัดดำเนินการแจ้งเหตุผล ในการไม่ขอรับบรรจุกลับเข้ารับราชการให้ผู้ฟ้องคดีทราบต่อไป หลังจากนั้นทางตำรวจภูธรภาคนะครับจึงได้แจ้งผลการยกอุทธรณ์ให้ผู้ฟ้องคดีทราบ ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าการที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีมีคำสั่งและคำวินิจฉัยอุทธรณ์ ไม่รับผู้ฟ้องคดีกลับเข้ารับราชการตำรวจ เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองครับคุณเบิร์ตครับ
อื ม ท่านคะในการขอกลับมารับราชการในครั้งนี้นะคะผู้ฟ้องคดีค่ะเขาได้ระบุถึงเหตุผลสนับสนุนไหมคะที่แสดงให้เห็นว่าตัวของผู้ฟ้องคดีเองนั้นมีคุณสมบัติที่เหมาะสมค่ะแล้วก็ได้รับการพิจารณาให้กลับเข้ามารับราชการไว้ไหมคะท่าน
ในส่วนของผู้ฟ้องคดีนะครับคุณเบิร์ตครับได้ให้เหตุผลไว้อย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีนั้นเป็นข้าราชการตำรวจมามากกว่า 26 ปี
ค่ะ
ตลอดเวลาที่รับราชการนั้นได้ใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ
สั่งสมประสบการณ์ความชำนาญในด้านงานป้องกันและปราบปรามเป็นพิเศษ มีความรู้ทางภาษาและ ธรรมเนียมประเพณีวิถีปฏิบัติของประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับสถานีตำรวจภูธรที่พิพาทนะครับ
ค่ะ
และมีความสามารถในงานด้านมวลชน เนื่องจากในขณะที่ลาออกจากราชการนั้นผู้ฟ้องคดีไปประกอบอาชีพค้าขาย
ค่ะ
ซึ่งต้องพบทั้งคนไทยและคนจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งสถานีตำรวจภูธรที่ผู้ฟ้องคดียื่นคำขอกลับเข้ารับราชการนั้น เป็นสถานีตำรวจที่ตั้งอยู่ชายแดนครับ
ค่ะ
เป็นพื้นที่ที่มีความอ่อนไหว การปฏิบัติหน้าที่งานป้องกันปราบปรามในพื้นที่มีความจำเป็นต้องรู้ภาษา วิถีชีวิตตลอดจนนิสัยของประชาชนตามชายแดนของทั้งสองประเทศ ผู้ปฏิบัติหน้าที่ต้องเป็นคนในพื้นที่มีประสบการณ์ มีความยืดหยุ่น ซึ่งผู้ฟ้องคดีก็ให้เหตุผลว่าผู้ฟ้องคดีเป็นผู้มีประสบการณ์นะครับ นอกจากนี้ผู้ฟ้องคดียังสามารถใช้ประสบการณ์ในการให้คำแนะนำตักเตือน
ค่ะ
และให้คำปรึกษาแก่ข้าราชการตำรวจที่ยังขาดประสบการณ์ ให้ปฏิบัติหน้าที่ราชการได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
ค่ะ
อันจะก่อให้เกิดความมั่นคงครับ ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชน
อืม
และของทางราชการ เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการ ซึ่งในช่วงระยะเวลาอายุราชการที่เหลืออยู่ของผู้ฟ้องคดีอีกเกือบ 10 ปีนั้น
ค่ะ
เป็นเวลานานเพียงพอครับที่ผู้ฟ้องคดีจะปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการได้ครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับผู้ฟ้องคดีเขายัง เห็นว่าตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในข้อ 10 ของหนังสือตรที่ 006/33/1520 ลงที่ 1 มีนาคม 2554 กำหนดไว้ว่าการเสนอบรรจุ ข้าราชการตำรวจหรือข้าราชการที่ไม่ใช่ข้าราชการตำรวจ ที่ออกจากราชการไปแล้วกลับเข้ารับราชการ ให้พิจารณาโดยเคร่งครัดครับ
ค่ะ
เท่าที่จำเป็นเพื่อประโยชน์แก่ทางราชการที่แท้จริงเท่านั้น หรือตามข้อ 2 ของหลักเกณฑ์ที่กำหนดว่าการเสนอบรรจุบุคคลภายนอกเข้ารับราชการตำรวจ ให้เสนอได้ในกรณีที่ไม่สามารถดำเนินการตามข้อ 1 โดยให้เสนอได้เฉพาะผู้สำเร็จการศึกษาปริญญาเกียรตินิยมทุกสาขาวิชา จากสถาบันการศึกษาที่กพ.รับรองทั้งในและต่างประเทศ
ค่ะ
หรือผู้มีคุณวุฒิหรือผู้มีความรู้ความสามารถพิเศษจริงๆ ซึ่งหากไม่บรรจุจะทำให้ราชการของหน่วยงานนั้นเสียหายเป็นอย่างมาก และข้อ 3 นะครับที่กำหนดว่าในการเสนอความต้องการผู้มีคุณวุฒิหรือความรู้ความสามารถพิเศษจากบุคคลภายนอกตามข้อ 2 ให้คำนึงถึงประโยชน์ของราชการและความต้องการของหน่วยงานจริงๆ
ค่ะ
กรณีของผู้ฟ้องคดีนั้น เป็นผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคจึงนำหลักเกณฑ์ที่กำหนดให้ใช้พิจารณา แก่ผู้ที่ไม่ได้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาใช้กับผู้ฟ้องคดีไม่ได้
ค่ะ
คือผู้ฟ้องคดีเห็นว่าหลักเกณฑ์ที่ว่ามาเรื่องเกียรตินิยมก็ดีต่างๆก็ดีนั้นเป็นเรื่องของบุคคลภายนอกครับจะมาใช้กับผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นผู้สำเร็จ จากสถาบันภายในของหน่วยงานเองนั้นไม่ได้
ค่ะ
และผู้ฟ้องคดียังเห็นว่า การกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับวุฒิการศึกษาของข้าราชการตำรวจที่ออกจากราชการไปแล้ว และมีความประสงค์จะกลับเข้ารับราชการใหม่ โดยกำหนดให้สูงกว่าหลักเกณฑ์ในการพิจารณาคัดเลือกพลเรือนเข้ารับราชการตำรวจนั้น เป็นการกำหนดวิธีการ ให้ใช้ดุลพินิจเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคลครับ เพราะเหตุแห่งความแตกต่างในเรื่องการศึกษาอบรม
อืม ค่ะ
ซึ่งขัดต่อหลักความเสมอภาคตามความในมาตรา 30 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะท่านคะเมื่อคดีค่ะมาถึงศาลปกครองแล้วค่ะศาลมีความเห็นเป็นอย่างไรบ้างคะ
ศาลปกครองสูงสุดได้พิจารณาข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
โดยในส่วนของข้อกฎหมายนั้นพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2547 เป็นกฎหมายที่ใช้ขณะนั้นนะครับ มาตรา 63 บัญญัติให้ผู้มีอำนาจตามมาตรา 49 เป็นผู้สั่งบรรจุในกรณีดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะ
ก็คือในวงเล็บที่ 2 การกลับเข้ารับราชการเป็นข้าราชการตำรวจในวงเล็บขอข้าราชการตำรวจซึ่งออกจากราชการไปแล้ว
ค่ะ
และไม่ใช่เป็นกรณีออกจากราชการในระหว่างทดลองการปฏิบัติราชการ ถ้าสมัครเข้ารับราชการและสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องการที่จะรับผู้นั้นเข้ารับราชการ ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการบรรจุและแต่งตั้ง ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกตล.ครับ
ค่ะ
และระเบียบกตล.ว่าด้วยผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการตำรวจ พ.ศ. 2547 ข้อ 2 วรรค 1 กำหนดว่าการบรรจุและแต่งตั้ง บุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการตำรวจให้ผู้บังคับบัญชาดังต่อไปนี้
ค่ะ
เป็นผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้ง ซึ่งในวงเล็บ 3 นะครับการบรรจุแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการตำรวจตำแหน่ง ตั้งแต่รองผู้บังคับการและพนักงานสอบสวนผู้เชี่ยวชาญ หรือตำแหน่งเทียบเท่าลงมาถึงตำแหน่งสารวัตรและพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการ หรือตำแหน่งเทียบเท่า และก็วงเล็บ 4 การบรรจุและแต่งตั้งในตำแหน่งตามวงเล็บ 3 หากเป็นการบรรจุและแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ ซึ่งออกจากราชการไปแล้วกลับเข้ารับราชการ เป็นข้าราชการตำรวจตามมาตรา 63 วงเล็บ 2 วงเล็บกและวงเล็บข ในตำแหน่งที่ไม่สูงกว่าเดิม ให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้บังคับบัญชา ที่ได้รับมอบอำนาจจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
เป็นผู้สั่งบรรจุหรือแต่งตั้ง และ วรรค 2 กำหนดว่าการบรรจุและแต่งตั้งตามวรรคแรกให้หน่วยงานระดับกองบัญชาการ หรือผู้บังคับบัญชาหรือผู้ดำรงตำแหน่งเทียบเท่าเป็นผู้สั่งบรรจุและแต่งตั้ง นอกจากนี้ครับก็ยังมีกฎกตร.ว่าด้วยการบรรจุและแต่งตั้งข้าราชการตำรวจผู้ออกจากราชการไปแล้ว
ค่ะ
กลับเข้ารับราชการเป็นข้าราชการตำรวจพ.ศ.
2547 กำหนด ให้ผู้บังคับบัญชาที่เป็นหัวหน้าหน่วยงานที่มีผู้ยื่นคำขอสมัครกลับเข้ารับราชการ พิจารณาคำขอโดยคำนึงถึงอายุตัว อายุราชการความรู้ความสามารถประสบการณ์ ความชำนาญงานของผู้สมัครกลับเข้ารับราชการ เปรียบเทียบกับข้าราชการตำรวจผู้รับราชการในหน่วยงานและประโยชน์ ที่ทางราชการจะได้รับเป็นสำคัญครับ
ค่ะ
เมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่าการบรรจุและแต่งตั้งผู้นั้นกลับเข้ารับราชการในสังกัดแล้ว จะเกิดประโยชน์ต่อทางราชการให้เสนอตำแหน่งและอัตราเงินเดือนที่จะใช้รองรับการบรรจุ
ค่ะ
พร้อมทั้งรวบรวมรายละเอียดข้อมูลหลักฐานต่างๆ เกี่ยวกับประวัติการรับราชการและประวัติส่วนตัวหน้าที่ความรับผิดชอบของตำแหน่งที่จะบรรจุแต่งตั้ง และเหตุผลความจำเป็น ไปให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาครับ
ค่ะ
โดยที่กฎหมายที่เกี่ยวข้องอีกฉบับหนึ่งก็คือพระราชกฤษฎีกาแบ่งราชการแบ่งส่วนราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติพ.ศ. 2548 มาตรา 4 อนุ 2 วงเล็บ 2 ถึงวงเล็บ 10 ให้ตำรวจภูธรภาค 1 ถึงภาค 9 เป็นกองบัญชาการ ประกอบกับข้อ 2 วรรค 1 วงเล็บ 4 ของระเบียบกตล.ว่าด้วยผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการตำรวจพ.ศ. 2547 รวมทั้งมาตรา 4 แห่งพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติพ.ศ.
ค่ะ
2548 ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดีในคดีนี้จึงเป็นผู้บังคับบัญชาในหน่วยงานระดับกองบัญชาการ ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจในการสั่งบรรจุและแต่งตั้งผู้ฟ้องคดีกลับเข้ารับราชการครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะท่านคะหมายความว่ากรณีของผู้ฟ้องคดีค่ะผู้ที่มีอำนาจในการพิจารณานั่นก็คือผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคผู้ถูกฟ้องคดีถูกต้องไหมคะท่าน
ถูกต้องครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
โดยในการพิจารณาคำขอกลับเข้าราชการนั้นผู้ถูกฟ้องคดีก็ต้องพิจารณาถึงประโยชน์ที่ทางราชการจะได้รับเป็นสำคัญครับ
ค่ะ
ถ้าหากเห็นว่าควรบรรจุแต่งตั้งผู้ฟ้องคดีกลับเข้าราชการก็ให้เสนอเหตุผลความจำเป็น ไปให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณา
ค่ะ
นะครับดังนั้นในการพิจารณาว่าจะสมควรบรรจุแต่งตั้งหรือไม่นั้นเป็นดุลพินิจของผู้บังคับบัญชา
อื
ซึ่งมีอำนาจที่จะพิจารณาโดยสำคัญนะครับต้องมุ่งเน้นวัตถุประสงค์ให้เกิดประโยชน์แก่ทางราชการเป็นสำคัญ
ม ค่ะ
อย่างไรก็ตามครับการใช้ดุลพินิจของผู้บังคับบัญชาในกรณีนี้ย่อมต้องเป็นการใช้ดุลพินิจที่ไม่บกพร่องและก็มีเหตุผลสนับสนุนในการใช้ดุลพินิจอย่างเพียงพอและเหมาะสมครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะท่านคะแล้วในประเด็นของความเหมาะสมล่ะคะกรณีของผู้ฟ้องคดีเป็นอย่างไรบ้างคะ
คือเนื่องจากคดีนี้นะครับข้อเท็จจริงนั้นได้ฟังเป็นยุตินะครับว่าผู้ฟ้องคดีเป็นผู้มีคุณวุฒิการศึกษาระดับมศ.3 ครับ
ค่ะ
ต่อมาได้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรนักเรียนพลตำรวจรุ่นที่ 53 จากโรงเรียนตำรวจนครบาล และได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นยศพลตำรวจสำรองจนกระทั่งดำรงตำแหน่งดาบตำรวจและเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยได้มีหนังสือขอลาออกจากราชการเพราะเบื่อชีวิตการรับราชการและจะไปประกอบอาชีพส่วนตัวหลังจากนั้นผู้ฟ้องคดีได้ยื่นคำขอกลับเข้ารับราชการตำรวจในสังกัดเดิม
ค่ะ
ซึ่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจารณาในชั้นต้น และเสนอความเห็นต่อผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ว่าผู้ฟ้องคดีไม่ได้เป็นผู้มีคุณวุฒิหรือเป็นผู้มีความสามารถพิเศษ ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดไว้แต่อย่างใด
ค่ะ
และเมื่อพิจารณาเปรียบเทียบกับข้าราชการตำรวจผู้รับราชการในหน่วยงานโดยคำนึงถึงอายุและสุขภาพร่างกายตามวัยแล้วเห็นว่าผู้ฟ้องคดีมีอายุ 50 ปีแล้วสุขภาพร่างกายตามวัยความแข็งแรงย่อมไม่อาจสู้ข้าราชการตำรวจที่มีวัยฉกรรจ์หรือว่าอายุน้อยกว่าได้ แม้ผู้ฟ้องคดีจะมีประสบการณ์ความชำนาญในด้านงานป้องกันและปราบปราม มีความรู้ทางภาษาและธรรมเนียมประเพณีของประเทศเพื่อนบ้านก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่าคุณลักษณะดังกล่าวนั้นไม่ใช่คุณลักษณะที่จำเป็นต่องานในหน้าที่ของข้าราชการตำรวจ ดังนั้นการกลับมารับราชการตำรวจ จึงไม่ถือว่าเป็นประโยชน์แก่ทางราชการเท่าที่ควร
ค่ะ
และแม้ผู้ฟ้องคดีจะไม่เป็นผู้ที่มีลักษณะต้องห้ามตามข้อ 2 ของกฎกตล.ว่าด้วยคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของการเป็นข้าราชการตำรวจ
ค่ะ
พ.ศ. 2547 แต่ว่าตามหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการบรรจุข้าราชการตำรวจที่ออกจากราชการไปแล้ว
ค่ะ
กลับเข้ารับราชการ ให้พิจารณาโดยเคร่งครัดเท่าที่จำเป็นเพื่อประโยชน์แก่ทางราชการอย่างแท้จริงเท่านั้น
ค่ะ
ซึ่งการพิจารณาจะพิจารณาจากคุณวุฒิความรู้ความสามารถ ตำแหน่งที่จะบรรจุแต่งตั้งอัตราเงินเดือนที่ใช้รองรับการดำเนินการรวมทั้งสถานภาพกำลังพลของหน่วยและให้เสนอได้เฉพาะผู้สำเร็จการศึกษาระดับเกียรตินิยมทุกสาขาวิชา
ค่ะ
จาก สถาบันการศึกษาที่กพ.รับรองหรือผู้มีคุณวุฒิหรือความรู้ความสามารถพิเศษนั้นๆซึ่งหากไม่บรรจุผู้มีคุณวุฒิหรือมีความรู้ความสามารถดังกล่าวจะทำให้ราชการของหน่วยงานนั้นเสียหายเป็นอย่างมาก
ค่ะ
กรณีของผู้ฟ้องคดีครับ กรณีของผู้ฟ้องคดีไม่ได้เป็นผู้มีคุณวุฒิหรือมีความรู้ความสามารถพิเศษตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดหากบรรจุกลับเข้ารับราชการ ก็ไม่ถือว่าเป็นประโยชน์แก่ทางราชการเท่าที่ควร
ค่ะ
จึงอยู่ในหลักการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ให้ระงับการดำเนินการได้โดยไม่ต้องเสนอสำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาสั่งการ
ค่ะ
อีกทั้งยังปรากฏข้อเท็จจริงครับว่าในระหว่างรับราชการนั้นผู้ฟ้องคดีเคยถูกลงโทษทางวินัย
อื
ข้อหาไม่สนใจปฏิบัติหน้าที่ราชการแล้วก็เอาเวลาราชการไปประกอบอาชีพส่วนตัว
ม ค่ะ
และ กระด้างกระเดืองขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา
ค่ะ
อันเป็นความผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรง ถูกลงโทษกักยาม7วัน
อืม ค่ะ
และข้อหากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงโดยต้องหาคดีอาญาในข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ
ค่ะ
ซึ่งต่อมาได้มีการถอนคำร้องทุกข์จึงยุติเรื่องทางวินัยอย่างร้ายแรงและลงโทษกักยาม5วันจนกระทั่งผู้ฟ้องคดีลาออกจากราชการ
ค่ะ
ดังนั้นการที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเสนอความเห็นต่อผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดี
ค่ะ
ว่าควรระงับการดำเนินการโดยพิจารณาไม่รับผู้ฟ้องคดีกลับเข้ารับราชการ และผู้ถูกฟ้องคดีพิจารณาแล้วเห็นชอบตามความเห็นของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด จึงชอบด้วยกฎหมายแล้ว
ค่ะ
คดีนี้ศาลปกครองสูงสุดจึงมีคำพิพากษา ยืนตามคำ พิพากษาของศาลปกครองชั้นต้น
ค่ะ
ที่ให้ยกฟ้องครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
ก็เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด คดีหมายเลขแดงที่อป 250/2562 ครับ
ค่ะค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะท่านจำกัดชุมพลวงศ์ท่านรองอธิบดีศาลปกครองกลางค่ะที่ท่านให้เกียรติมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะท่าน
ครับขอบคุณครับ
ค่ะและท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับสมาคมสื่อช่อสะอาดที่ให้การสนับสนุนการออกอากาศในวันนี้ค่ะพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20:00 น.สำหรับวันนี้ดิฉันพรณภาบุญยฤทธิ์ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการศาลปกครองพบประชาชนส่งกระจายเสียงผ่านเครือข่ายสถานีวิทยุของสมาคมสื่อช่อสะอาดจำนวน 421 สถานีพร้อมกันทั่วประเทศ ทุกเรื่องราวกฎหมายปกครองที่น่าสนใจ ทุกความเคลื่อนไหวของคดีปกครองที่ชวนติดตาม ทุกความรู้เกี่ยวกับศาลปกครอง หาคำตอบได้ในรายการศาลปกครองพบประชาชน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ